ระวังมือครับ เรามากับปรมาจารย์นะ สุมาลีทำไมเธอขวางคลอง
ไปถ่ายหัวหน้าด้วยก็ได้ หัวหน้าไปข้างหน้า
พายกันเองไหมหรือจ้างพายครับ ไม่ลำของหัวหน้า พายเลย ไปเลยขึ้นหน้าไปเลย อุ้ย ไปกลางไปกลาง ไปกลางไปกลางอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยไม่พายไม่พาย
ระวังมือพี่ฝนระวัง
อย่าไปจับครับอย่าไปจับอย่าเลยอย่าเลยโอเคออกไปเลยนะโอเค
ไม่เราไปด้วยเอาละ
อย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวมารับเดี๋ยวขอเก็บให้เสร็จก่อน
ไปเก็บ
ตีขึ้นหน้าไปเลย เดี๋ยวได้นั่งชิวๆแป๊บนึงแป๊บนึง คนพายเรือเราก็จ้างมาแล้ว ขึ้นหน้านู่นเลย เมื่อกี้ลงก่อนใครพายให้ไม่รู้ อุ้ย
ไม่ฟังดูผมมันนี้เลย